โอ้นี่ท่านผู้ชมเพิ่นยกผ้าขาวมาแล้ว
อันนี้คือคือคือไก่
ไก่
ไก่ง่วงไก่ง่วง
ไก่ง่วงเลยบ่โอ้ของแซ่บตัวนี้ลาบลาบเด้แบ่เนาะ
แบ่
สิแบ่
แล้วก็มีข้าวเหนียว
เอามามากินน้ำกันได้บัดนี้ได้มาได้จ้ะ
กินก่อนแล้ว
เอาแล้ว อ้าวท่านผู้ชมคำคุณน้องอ่า
น้องใหม่ก่อน
น้องในก่อนเอาน้องในคำคุณเด้อคือเดือนใหม่อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อ บัดนี้ก็ได้อยู่มองสบายแล้วเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายบนสุขุสุคน
สบายดีเด้อท่านผู้ชม
โอ้แดดออกกันเนาะ
แดดฮ้อนนี่เด้อ
มานั่นท่านผู้ชม ใส่สาวผู้ไทยเอามาเด้อ
นี่มาขึ้นเพื่อนใหม่ น้องในท่านผู้ชม
มาผูกแขนเนาะผูกแขนผูกแขนขึ้นสิว่าขึ้นเฮือนใหม่ก็ว่าแม่น
แล้วก็
เพราะว่าตั้ง
ผู้เห็นก็
ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนแล้วบ่ได้ยังบ่ได้อันครอบผีครอบสางเนาะ
แม่น
เพราะว่าตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เพิ่นได้ครอบม้างเฮือนม้างซานเด้ ทีนี้เฮ็ดแล้วก็ ครอบผีครอบสางอีกว่าเฮ็ดเฮือนแล้วแล้วเด้อแล้วก็ ผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่เลยเนาะ
แม่นผู้เห็นน้อย
ผูกแขนน้อยว่าซั่นซะท่านผู้ชม ก็เลย เราก็ได้ ของมาค้ำคูณผ้าห่มเนาะ
ผ้าห่มผืนนึง คำคูณเพิ่น ก็คือสิเพิ่นแล้วแล้วดอกเพิ่นผู้เห็นผู้
แล้วแล้วเฮาเก้าโมงแล้วนี่นะเก้าโมงสิบโมงแล้ว
มีแต่เฮามาคำคูณ
เพราะว่า เพิ่นขึ้นอยู่กันเป็นเดือนเลยเนาะ
เดือนนึงนะ
เออแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ขึ้นนะนะยังบ่ได้ครอบฮีตครอบ ครอบพี่ครอบสางก็เลยมาเฮ็ดขึ้นเฮือนใหม่น้ำหลังเนาะ ไป
ฮีดเพิ่นเด้
เออก็จะแปลกๆหน่อยนึง
ฮีดคนลาวซื้อเฮาเฮาเฮาขึ้นก้นเฮาจังจังนอนหันนะ
แม่นแหละ
ฮีดเพิ่นประเทศไปแล้วก็นอนไปเลยหันนะ
เฮ็ดไปแล้วก็นอนไปเลยเนาะ
อีนึงก็เพื่อนเพิ่นก็เพื่อนนอนเนาะเว้าแล้วก็
อืมอืม
เฮ็ดแล้วแล้วก็ผู้เห็น
เอาละ
คึกคักอีกเด้อ
โอ้
พี่น้องมันดิเซล
โอ้ สบายดีสบายดีหมดสุขุสุขคนเด้อ จ้าจ้า มีแต่คนในบ้านเฮานี่ติ
เออคนในบ้านบ้าน
จ้า
หมดบ้านแล้ว
มื้อเช้านี่ก็หลายคนแต่เขาเมื่อ
โอ้แล้วแล้วไปที่แล้วเนาะ
เก้าโมงสิบโมงจัก
เฮา
หากมา
เอาหากนมาบ่รถรถเพรถเขาเพตันทางแน่ ได้สามสิบนาทีเพตันทาง
อืม
ก็เลยซ่านะ โอ้นี่ท่านผู้ชมเพิ่นยกผ้าขาวมาแล้ว
อันนี้คือคือคือไก่
ไก่
ไก่งวงไก่งวง
ไก่ง่วงเลยบ่โอ้ของแซ่บตัวนี้ลาบลาบเด้แบ่เนาะ
แม่
สีแบ่
แล้วก็นี่ก็ข้าวเหนียว
เอามามากินน้ำกันได้บัดนี้ได้มาได้จ้ะ
กินก่อนแล้ว
เอาแล้ว
ข้าวกัน
ยังแต่เฮาแน่เนาะ
ไปนะป้าตุ้ย
มาสร้างมา เขามานั่งน้ำกันได้ละอายได้เหรอ
อิ่มแล้ว
อิ่มก็มานั่งน้ำกันอิ่มก็
มันนั่งเป็นหมู่แม่
เพิ่งส่งเสื้อกับเปิ้ล
<laughs> ลาบนี่ก็ลาบแบ่เนาะ
โป่งนะเปิ้ลเหรอโป่งนะ
ไก่งวงพร้อมเนาะ
เคยกินไหม
เคยกินอยู่บ่ครั้งแรกบ่เนาะ
แบบ
ไก่งวงเนาะ
ไก่
โอ้
ไก่มีงวง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บคือกินคือได้ ชีสหลายๆชีสมันปรุงครับ
ลาบแบ่ต้มไก่งวงโอ้หมดเท่านั้นแหละ
แนวแซ่บ
อ่ามีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
ชุดดก
ที่กินสองคนอย่างที่เขาเจ้า
ทั้งทั้งไก่บ้านแน่ไก่งวงแน่คนกัน
เออไก่บ้านไก่งวงเนี่ย
เขาคนลงกัน
คนกันเลย
เออเดี๋ยวเมียไปงาน
เออเออไหนนะไก่งวง
อืม
เรียบเรียบ
ไป
ไหนเรียบกัน
น้ำเรียบแล้วก็ก็เอออาโก
นี่ไก่งวง
อาหารแซ่บแต่มันคันบ่แซ่บก็ย้อนเฮาปรุงแต่งกันแล้ว
เนาะแซ่บปรุงแต่งแน่
อันเวียดเอ็ดว่า
ผักละผักละโอ้น้องในยังบ่น่ะเนาะ
จำน้ำ
ยังแปะล้างหนานะเจ้าเจ้าภาพ
หากยกปลาเข้าให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินได้
เจ้าภาพยังบ่ว่าง
ตาแอมแล้วไก่งวงกับแอมมันนินเฮจากไก่งวง
อาจารย์นี่เด้อ
เจ้า บ่หักจนในเลี้ย
อ้าวท่านผู้ชมคำคุณน้องอ่า
น้องใหม่ก่อน
น้องในก่อนอ้าวน้องในคำคุณเด้อคือเดือนใหม่อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อบัดนี้ก็ได้อยู่หมองสบายแล้วเนาะเอาจังไหนก็ได้มีข่าวใหม่จังไหนข่าวดีอีกเนาะเอาเพื่อ
มีข่าวดีให้น้องอีเนาะ
มีหยังไงก็ให้กินมื้อนี้นะ
ลาบแบะต้มไก่
เอา
เป็ดต้มไก่
แขกมาหลายอยู่เนาะมื้อเช้านี่มาหลายเนาะถูกแขก
จะหมดหมดบ้านนี่บ่หา
แม่น
หมดบ้าน
ญาติพี่น้องเนาะ
เลย
แต่บ้านน้องก็บ่ได้กว้างปานใดเด้
แล้วบ้านคุ้มเขานี่ประมาณหกเจ็ดหลังคาเฮือนก็หาญาติพี่น้องมาเติมอีกเอ่อมา ฮ้อนเนาะทางเฮือนนี่เนาะบ่ได้พัดลม
ไม่มีพัดลมเด้ ไม่ใช่น้องบ่ได้มี
แม่นแม่นจะซื้อพัดลมเนาะเออ
เออ
ลืมคิดจะไปเอาผ้าห่มมา
เอาเอาผ้าห่มก่อนมื้อหน้า
มื้อหน้าก่อนเนาะฮ้อนหน่อยนึงฮ้อนหน่อยนึงเนาะ
อยู่ในห้องเพิ่นคือสิฮ้อนแฮงอยู่ในห้องเพิ่นน่ะ
ฮ้อน
ฮ้อนบ่นอนกลางคืนนะ
แน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง
เพราะว่าอยู่ในห้องน้องบ่ได้มีประตูเด้บ่ได้มีแบบนี้
บ่มีหน้าต่าง
มีหน้าต่างฮ้อนก็อดเอาเนาะ <laughs> ได้เฮือนงามเลยฮ้อนก็อดเอาแต่ก่อนน่ะมันมันเย็นแล้วเด้แต่ก่อนเห็นว่าลมพัดมันเย็นดีแล้ววันนี้มามาอบวันนี้เนาะ
มาบัดนี้นะอัดอัดหมดซะเนาะ
อัดแล้ววันนี้ส่งยามหนาวเห็นว่าน้องมาอันผ้าบัดปีกอยู่เพ้อ <laughs> ฮ้อนนะเพิ่นเพิ่นแบบอยู่ได้เนาะ
นี่ก็โอเคอยู่แล้ว
แต่กว่าลมพัดเฮาเฮ็ด
งานเขา
กินแล้วข้าวเจ้ากินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วเนาะอย่าว่าเจ้าภาพยังบ่กินเลยขมังเลยเนาะ
กินแล้ว
อ่ามีแต่มาอวยพรคำคูณนั่นแหละอยู่ดีมีแฮงหมดสุขสุคนทั้งครอบทั้งครัวเด้อเอาดีใจนำหลายๆหวังว่าจักหน่อยนี่สิมีข่าวดีมาเติมอีกเนาะอ่ามีแต่ข่าวร้ายหลายแล้วข่าวดีอีกบัดนี้ข่าวร้ายแล้วน้องในก็ตกงานเลย
<laughs> ยังไปยังไปอยู่บ่เฮ็ดงานนั้นน่ะบ่ไปเลยเลยนะ
บ่ได้ไปเลย
พักยาวเลยเนาะ
โดย
พักยาวเลย
อ้าวมัน
อยู่เฮือนแล้วเดี๋ยวนี้
<coughs> มันก็มีดวงขึ้นดวงลงหั้นแหล้วคนเฮาก็ยามขึ้นก็ขึ้นยามลงก็ลง
<laughs> ลงอหลีนี่นะ <laughs> ตกคนงานแล้วลงอหลีแล้วนี่ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยยังยังได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ในด้านเนาะเดี๋ยวนี้บ่ได้ไป
จะหน่อยเงินจะหน่อยสงกรานต์แน่เนาะสงกรานต์นี่ก็บ่ปีใหม่นี่ปีใหม่ลาวนี่ก็บ่ได้เงินไปเที่ยวอีกแล้วบัดนี้
ไปหารับจ้างเด้ฟ้าวไปหารับจ้างเด้
มันบ่มีให้จ้างหั้นติ
เบิ่ง นี่อีจะเลยอีอีสิบไปมื้อเนาะ
อ่า
วันที่สิบ
อันนี้ก็
สิบสองสิบสามกัน
ยี่สิบเก้าเด้มื้อนี้ก็
จะหมดได้เดือนนี้ก็
ยี่สิบเก้าจักหน่อยก็อีกสิบปลายมื้อ
อีสิบไปมื้อนี่แหละ อีสิบไปมื้อก็ฮอดสงกรานต์แล้ว
อืม
จะได้จะได้เงินลิ้นบัดนี้ฟ้าวหางานได้เฮ้ย
อ่าเฮานั่งอยู่ดีจักหน่อยจะชวนน้องลงไปนั่งลุ่มเนาะมันร้อนเด้ให้แขกเพิ่นอ่ากิน
<laughs> มันฮ้อน กินแล้วก็เพิ่นแอนล่มกัน
เอ่อแอนแอนลมกัน อยู่ทางใดน้องไนยักยับยืนมาพี่นะนุ่งสิ้นงามๆเลยก็เตอนุ่งสิ้น
หุ่นดี นั่นเด้เนาะปั่นแล้วก็หุ่นนะนี่เอาคอมตุ้ยนี่ไป
นุ่งสิ้นละงามเนาะนุ่งสิ้นเนาะ
คนหุ่นดี
ไปดองก็นุ่งสิ้นแบบนี้บ่ไปดองก็
แม่น
อ่าออกมานอกก่อนท่านผู้ชมเนาะอยู่ทางเฮือนฮ้อนแล้วก็ผู้ใหญ่
อยู่ฮ้อนแล้วก็แขกเพิ่นยังบ่ได้เมื่อเด้ในบ้านก็ยังอยู่เด้ในบ้านในบ้านเพิ่นก็ลิ้นมามาลิ้นเขาพอของน้องเพิ่นเด้เนาะเนาะ
อ้าว ในบ้านอยู่หั่นแน่ แขกคนเพิ่นมาลิ้นเด้เฮาสิเว้าเวียกเฮาลมเวียกเฮาก็
เพิ่นก็ล่มเวะเพิ่นคือกัน
อ่าเพิ่นก็
<laughs> ทุกคนทุกคนล่มเวะไปเวะมันน่ะ
สุคนสิลมเวียกไผเวียกลาว
มันก็เลยมีละหงินซะก็เลยเฮาพากันออกมาอยู่
อืม
ใกล้เฮือนน้องสบานี่เนาะมานั่งเล่นนำอยู่นี่เย็นๆแน่อยู่ในห่มกกมาอันมาพอนี่กกลำไยเนาะ
ลำไยหมากลำ แม่น
กกลำไยเย็นดีมีบ่อนนี้แหละเป็นแต่เป็นแต่หนังลิ้นเนาะ
แม่น
คือเฮือนน้องนั่นบ่ได้มีโฮมมีหยังเลย
บ่มี
บัดตอนกลางเว้นน่ะอยู่ในใดอยู่ในกองกีฬาหั่นแหละเนาะ
ที่ล่างนะ
แม่น
กองกีฬาก็เนาะยกขึ้นหน่อยนึงน่ะผู้ดีแล้วเนาะบ่จ้อยนั่นก็ยัง
ครึ่งครึ่งเสาตัวนั้นครึ่งเสาไม้หั่นของที่ล่างเรา สมมุติว่าเสานั้นแมตแมตซาวบ่หรือแมตเท่าใดแมตห้าก็ ก็เอาอีกแมตห้าให้ได้สามแมตแล้วงามเฮือนเราอู้จะอลังการงานสร้างเลย ยกต่อเสาปูนหมด
โอ้ ยก็เฮือนก็เฮือนอันสางเนาะเฮือนแม่เฒ่าสาง <laughs> ลูกเขยก็
อือ
<laughs> โหสุดเนาะ
ก็สุดแต่ลูกเคยเฮ็ดให้แล้วเนาะ
ก็งามเด้เราเฮ็ดก็งามเด้ ได้สองหลังเลยเด้เนาะหลังหลังหลังเฮือนน้องนายนี่แล้วก็เฮือนทางนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดน่ะ
แม่น
งามเด้
ได้เรื่องอยู่เรื่องละเอียดได้เรื่องความละเอียด
ผู้น่ะเพิ่นเฮ็ดบ่จ้อยเห็นแล้วบ่เฮือนหลังนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่นเฮ็ดอันหกขะไดน่ะงามมาเลย
ลาวได้เฮ็ดอะเนาะ
แม่น
ลาวบ่เฮ็ดหกขะไดบ่
โอ้จะได้ไปเบิ่งแบบไว้ก่อน
แม่นลาวเฮ็ด
โอ้
ผมท่านผู้ชมเฮือนเฮือนที่สร้างที่เฮ็ดเฮือนให้บ่จอยเฮานะเฮ็ดเฮือนให้น้องนายอะเนาะ ก็หลังนี้หลังจากแล้วหลังจากที่เพิ่นเห็นผลงานของอันเฮ็ดเฮือนของน้องนายตัวนี้แล้ว เพิ่นเห็นผลงานตัวนี้แล้วเพิ่นก็จ้างต่อเลยนะแสดงว่าเราก็ได้ได้ได้เวียกนำแต่เฮาอีก
ได้เวียกแต่ช่วงนี้เพิ่นก็ได้เวียกอีกบ่เพิ่นว่าเวียกบ้านใดบ่เพิ่นว่านะ
อ่า
แล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดเรือนอยู่บ้านดุงแปนะ
อยู่แกงแป สิบปลายสิบ สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้านคือสิหลังบักใหญ่เนาะ
แม่น เราสองคนได้เฮ็ด
โอ้
โอ้
สองคนกับกับหมู่เพิ่นบ่
บ่แม่นกับน้องชายเรา
โอ
อื้ ม
กับน้องชาย
จะน่าจะเบิ่งแบบคันใดตัวนั้นไว้ เบิ่งแบบคันใดตัวนั้นจดไว้
อนาคตมันเชื่อได้อีบ่
อ่าเพื่อมีผู้ใหญ่เพิ่น
<laughs> เนาะน้องนายมันเชื่อได้หกขะไดนี่นะ
อ่าฝากเงินมาสมทบเฮ็ดคันใด เนาะ
โดย
ได้ได้หกคันใด
หลังหางเถือให้ก็ยังบ่ฮู้กัน แต่ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่แล้วตอนนั้นโดนแล้วเพิ่นเว้าแต่ก่อนเด้ บัดหาเงินได้อีกก่อนเพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะอ่า
เพิ่นเว้าตอนตอนเฮ็ดอันประตูเฮ็ดอันนั้นเนาะ
แล้วคันใดแล้ว จะได้หยัง
อยากได้น้ำ <laughs> อยากได้น้ำ
น้ำมันสำคัญเนาะเดือน
แม่น
เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะมีมีน้ำเด้ทำสม
สี่เดือนห้า บ่มีน้ำบ่มีน้ำรวมมุม
แต่เช้านี่ข้อยไปตากสองเทื่อสามเทื่อจนเจ็บเบิดบ่าข้อยนี่
ไปไปตักอยู่ไส
น่ะอยู่ด่าน
ไปอาบซุนี้ได้ไปอาบอยู่ไสซุนี้นะ
ไปอาบอยู่ป่า
โอ้โหเป็นตาย้านอีหลีอันน้ำสร้างตัวอ้อยไปเห็นนะบ่
ยกเลิกคันไดแล้วมาเอาน้ำเข้าเป็นได้
บ่คันไดก่อน
คันไดก่อนเนาะ
โดย
จะงามเนาะ
โดย
มันมันสำคัญอีนี่บัดลูกหลานเพิ่นก็หลายเนาะน้องนาย
โดย
ยังน้อยๆหลานเพิ่นน่ะเบิ่งอันไอ้เคยไปเฮ็ดน่ะสั้นในเสาไทยฮื้อนี่เป็นตาย้านตกอะเลย เฮ็ดแบบเฮาแนมไปนะคือเนิงๆมันเฮาไปยืนเบิ่งน่ะ
เอา พุ่นละแล้วปีใหม่พุ่นละสงกรานต์พุ่นละ
โดย
ถ้าเพิ่นติดต่อมาก่อนเห็น
ใจเย็นๆ
เพราะว่าเพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนไว้อยู่ว่า พุ่นเด้อบัดอ่าพอเพิ่นแผนเพิ่นแต่ก่อนนะว่าเฮ็ดเทื่อละขั้นเทื่อละขั้นแบบสงกรานต์มาหลังสงกรานต์มาหาเงินได้แล้วจัง จังมาเฮ็ดต่ออีกเห็น
สสมมุติสมมุติเฮาน้ำนี่ซักซักเอานี่แพงบ่ เอาเอา
โอ้บ่ได้ดอกจะเบิ่งพื้นที่มันสูงเลยนะจะเอาน้ำมาใส่นี่นะ
บ่ได้เนาะ จงต้องน้ำน้ำประปา
มัน ภูเขาแล้วมองเขาอยู่นี่นะอ่า
น้ำประปาเนาะ
ต้องน้ำประปาอย่างเดียว
น้ำประปาจะจักจักล้านวะ
แม่น ห้าล้านหกล้านนี่แหละ
ประมาณห้าล้านประมาณก็ประมาณอยู่ในหมื่นต้นๆคันคันลดลงมาก็ประมาณ
หมื่นเนาะ
แปดเก้าพัน
คือคือบ้าน
พี่น้องนี่พี่น้องค่อยใช้ในเท่าไหร่ สี่ล้านบ่หรือว่าห้าล้าน
อ่า
ก็เขาเจ้าจุ่งกันอีกบัดนี้เนาะ
ไม่ใช่นะ แม่น
คือคือน้องในนี่สมมุติคือคืออันสาวไพรกับน้องนี่ออกกัน ออกกันเนาะออกพุ่นละ
อืมก็สมมุติว่า เด้เฮือนสองหลังท่านผู้ชมเฮือนน้องแถวทางหลังเนาะเฮือนกับเฮือน
แล้วก็ ออกออกกัน
สองสามหลังคาเฮือนออกนำกันก็ได้
แล้วก็บัดบัดเพิ่นมาเก็บก็ออกนำกันเนาะเก็บเงินแต่ละเดือนนี่
อืม
โดย
เพราะว่าส่วนนักอันโอ้ยลำบากเขาจะไปตั้งน้ำนะเฮงเต็กเดือนหน้านี่นะเดือนเดือนสี่
บ้านนี้บ่มีน้ำสร้างรวมเด้อ
บ่ได้มีเลยบ่
บ่มีใช่
นี่แหละช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา
จักสิไปอาบอยู่ไสเนาะ
แม่น
ร้อนๆนี่หั้นนะ
สามเดือนนี่สามเดือนฮ้อนนี่
คันคันปกติเนาะยามฝน
มิถุนายนนี่ก็ยังยังยังน้ำบ่หลายอยู่เนาะ
ยามฝนน่ะเนาะบ่จ้อยเห็นเห็นเพิ่นตักอยู่บ่อนแคมทางถนนใหญ่หั้นเนาะ
แม่น
มันเป็นน้ำสร้างน้อยๆเพิ่นขุดเว้น
ตอนนั้นน้ำอึดตอนเบิ่งเขาตากกันยังเขาลงอยู่น้ำสางเขาตากนะอาบน้ำ
บ่ ลงไปในอันบ่อเลยนะ
เออ
บ่
มันบ่มีน้ำบ่
เอาจอกน้อยๆนั่นตักตักขึ้นตัก
เออ
อาบแล้วมันจักโถบัดนี้
ขึ้น <laughs> ก็อาบ
เออพอแต่ได้ล้างเนาะได้ล้างน้อยๆ
แม่น
เอาเอาอดเอาเนาะ
นิดๆ
คอยเป็นคอยไปเดี๋ยวก็ได้ดอกล่ะ
ค่อยๆใจเย็นๆเนาะ ได้ได้น้ำสำคัญน้ำแหละ
แม่นแหละสำคัญน้ำนั่นแหละสำคัญ
สมมุติกินเด้กินอยู่ไสน้ำนี่ก็กินในด้านหั้นหมดบ่
แม่นกินในด้าน
ไปหาบอยู่อยู่ด่าน กวดสินค้าของ
ประมาณอยู่ก็ไกลเติบนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็เพิ่นก็ใจดีเด้เพิ่นก็ให้ให้ให้ชาวบ้านเพิ่นไปตักเนาะเห็นแต่ละมื้อชาวบ้านเพิ่นไปตัก
อืม แก้ไขความ แก้ไขลดผ่อนความทุกข์ยากของชาวบ้านได้อยู่เพิ่นก็
แล้วเพิ่นก็เพิ่นใช้หมดบ้านก็เพิ่นก็บ่ได้เก็บเงินเก็บเพิ่นละว่าเพิ่นเพิ่นใช้ให้ใช้ฟรีเลยเนาะ
แม่นเพิ่นให้ใช้ฟรีเพิ่นบ่ได้เก็บเงิน
ส่วนนักก็เพิ่นเอามากินหั้นละท่านผู้ชมเอ้ยเนาะน้องนาย
โดย
เอามากิน เพราะว่าน้ำ น้ำประปาเนาะเพิ่นก็เอามากินบ่ได้ต้มบ่น้องนาย
บ่บางเทื่อนำคนเขาถามอีกกินได้บ่นำคือคนแท้
ก็กิน
ก็กินบ่มี
ก็
โอ้
หยัง
แม่นความเพิ่นแหล้ว
เพราะว่าน้ำเซ่ท่านผู้ชม บ้านบ้านบ้านน้องนายกับบ้านสาวไพรก็สายเดียวกันเลยน้ำประปาเนาะ มันน้ำเซ่คุ้นมันก็คุ้นมีแม่นว่ามันมันสิใสเนาะมันก็คุ้นแบบคือน้ำเซ่ขึ้นแล้วแหละเนาะล่ะ
โดย โดย
ช่วงนี้นะมันใสแน่ ว่าพากันกินเลยบ่คุ้นๆนั่นก็
กิน
อ่าที่แบบ มันคุ้นอะไรใด
มันคนอีหลียามมันคนน่ะ
เออ
จนเป็นปวกเลยมันคน
อืมก็พากันกินเนาะ
เขาบอกกินบ่ย้านเจ็บท้องบ่เขาเคยกินแล้วเขาสิย้านหยัง
แม่นเราเคยกินแล้วแบบ ก็กินไปเห็นเนาะ
โดย
เพิ่นเคยกินแล้วบอกมานี่
อืมดนแล้วนะสิได้
ดนแล้วบ่
กลับแล้วบาดนี้
สิ
อ้ายสิได้ไปเวียกเซโปนต่อ
ไปวิสิปูนอีก
มีแต่มาขับมาคูณเจ้ามานี่แหละก็สิได้กลับสิได้ไปเซโปนต่อ มีเวียกเซโปนก็บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วเด้สามมื้อ
เออมีเออมีข่าวดีไวๆเด้อ
อ่าเดี๋ยวมีข่าวดีไวๆ
โดย
อ่า
เนาะ
โดย
<laughs>
มีข่าวดีไวแหละแค่นี้
บ่ไหวแล้วไปเฮ็ดงานจีนนี่
เออบ่ไหวแล้วเขาให้เฮ็ดอยู่งานจีนไปขุดขุดคุ้มเขาให้เฮ็ดบ่ไหว
ขุดขุมอีกบัดนี้
แม่น
<laughs>
บ่ไหว
บ่ไหวก็ต้องสู้ไปก่อนช่วงนี้เราแก้ไขสถานการณ์ไปก่อน
เฮ้ยบ่พอ พอเพิ่นพอเพิ่นจมให้ฟังโอ้บ่เคยเคยเฮ็ดเวะตั้งแต่ยังน้อยอยู่ในด้านเนาะมาออกตาแดดเนาะตาหยังโง่เราเว้าอีตนลูกเลยแล้ว <laughs> พอน้องบ่เคยออกตาแดดเนาะ
โดย
ตั้งแต่
ตั้งแต่ว่าน้อยๆจะไปเนาะ
ไปปัดกวาด
ตั้งแต่ว่าส่ำนี้
อืม
จนว่าใหญ่เป็นผู้สาวนะบัดบัดบัดสุดท้ายบัดหมู่ให้ออกวันนี้เนาะแบบก็ทำใจยากหน่อยๆนึง
อ่าที่จริงเสือเฮาลำบากมาแต่ก่อนแล้วเฮามาสบายแล้วใครๆแหน่
แม่น
อันนี้สบายแต่น้อยมามามาเจองาน
มัน เพราะว่า
เอ่อปรับสภาพบ่ทันบ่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 ทันปรับตัวบ่ทัน
เคยอยู่สำบายอยู่สำก็เฮาเฮาเฮาทุกข์อยู่แบบนั้นน้อยๆนิดเนาะบัดเฮาอยู่ในห่มเด้เนาะน้องนาย
อ่า อืมงานเบางานแม่บ้านมันงานเบาแต่
แม่นบ่ อีนึงน้องก็เชื่อ สองสาม ชั่วโมงก็ได้มาอยู่เฮือนอยู่เฮือนกลับไปอีก
อืม
มานี้บัดไปงานจีนบัดหมดมือตาแดดไปจักคันไปจักแม่นหยังแล้วหมดส้มหมดหยังแล้วกัดเนาะ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้ขาวแล้วเดี๋ยวนี้ดำ <laughs> ตอนนี้
เออเดี๋ยวนี้น้องนำเนี่ยแต่ก่อนน้องขาวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะเออเดี๋ยวนี้นะ
ขาวแต่ก็ ค่อยใส่กับครีมทาผิวราคาแพง <laughs> เดี๋ยวนี้บ่มี
เดี๋ยวนี้เด้เดี๋ยวนี้เด้
บ่มีหยังเลยแห้งๆเลย
สบู่อาบน้ำก็บ่มี
สบู่อาบน้ำก็ยังมีกล้าซื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
สบู่อาบน้ำยังบ่มีเลยหมดเท่านั้นแหล้วเนาะ
ยอมแล้ว
แต่ก่อนใช้อันครีมทาผิวแพงๆเนาะซิต้าบ่
มิติ แพงเท่านะ <laughs> ตัวราคา
เดี๋ยวนี้สบู่
สามแสนเลยค่อยเอา
บัดนี้แน่ฮู้จักประหยัดเนาะบัดนี้
รู้จักประหยัด อยากกินหยังก็อด
ให้กินหยังก็อดเนาะ
แม่นแต่ก่อนบัดเพิ่นอยู่ด้านอยู่หยังบัดได้อิ่มเนาะละ
อ่าอดเอาอดเอาก่อน
แม่น
มิติ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพ้นไปดอกผ่านไปดอกไอ้บางเทื่อ
มีห่อเดียวยัง <laughs> ไป
ปั่นกันปั่นกันกับหลานๆบ่
แม่นกับหลานกับน้องไข่อันหนึ่งก็ยังปันกันอีกตอนนั้นเด้อยู่ด่านมันยังก็บ่อยากมันยังก็บ่อยาก
เขาเจ้าซื้อมาให้กินเนาะอยู่ในด้านนะซื้อเขาซื้อมาเป็นแก๊สอันไข่ก็เป็นแตะพวกนั้นเนาะลามาเว้น
แม่น แม่น
อืม
ให้เจ้ากินเนาะ
ยามมันอยู่สบายเด้ของกินแซ่บเฮาก็บ่อยากบัดนั้นบัดนี้บัดนี้เฮามาเฮือนเฮาบ่หยังก็อยากแล้วบัดนี้
บัด บัดนี้ ไข่น้อยเดียวก็ปั่นกันอีกบัดนี้โอ้
ไข่หน่อยเดียวก็ ป่นกินนะบัดนี้เนาะเออ
แม่น
มีห่อหนึ่งก็ต้มใส่น้ำหลายๆ
ก็จำนำกับเออจำกับเขาแล้วบ่
แม่นข้อยกินวานนี้ข้อยใส่เผ็ดอะไรข้อยบ่ให้หลานข้อยกิน <laughs>
หัวให
โอ้
ห่อเดียว
ญ่อะไร
ห่อเดียวเด้
กะบาปเฮ็ดเฮ็ดแพ้ข้าวโพด
เขาก็ไม่ได้กินแล้วบัดนี้มันเผ็ดเนาะ
เผ็ดอะไร
เขากินไม่ได้แล้วบัดนี้ตัวเองได้กินผู้เดียวบ่
มื้อนั้นเอาเงินเอาเงินให้ห้าสิบพันยิ้มไปเปื่อยได้เพิ่น
เอาดีใจเอ้ยเนาะ
โดย
เออเพื่อสิได้เงินห้าสิบพันมิติน้องเอ้ย
อ่า
น้องไม่เคยไปตาแดดตาหยัง คือ
ดนเลยบ่ได้จับเงินเลย
บ่คือเขาน้องสบาแบบนี้เขาเคยเพิ่นเคยเคยเฮ็ดเนาะล่ะ
เขาผ่านมาแล้วเขาผ่านความทุกข์แต่น้อยมา ก็เขาไปเฮ็ดงานสบายเขาก็ อันสบายบัดนี้ โตพอเฮ็ดงานสบายมาแต่น้อย
เพิ่นมามาเฮ็ดบัดบัดตอนนั้นเป็นผู้สาวไปงาน
อืม เป็นผู้สาวพอ
ทุกข์บัดนี้แน่
ไปงานลำบากก็บ่ไหวบัดนี้
ลำลำบากเลยได้เฮ็ดน้ำจีนนะมิติ
มีแต่ไปหาเฮ็ดงานแม่บ้านงานหยังแถวสวรรค์พู้นแหละอ่าคันจะมีหมู่มี
อันคือคือมีเฮออันอันโตอันนั้นอันนั้นไปเพิ่นไปหาให้
น้าสาวข้อยกำลังหาแล้วเดี๋ยวนี้วันนี้ก็ข้อยโทรหาเลาวันนี้พี่น้องข้อยสามคนว่าอยากไป
อืม อยู่ไทยนั้นบ่อึดคนอยากได้คนงานอยู่ไทยแต่ว่าซุมเจ้าบ่มีประสบการณ์
โอ้ย
ย้านอีแม่น
อืม
ย้านใบสปอร์ตบ่มี
อ่า เออมันมีบัตรบัตรเอ่อใบ เอ็ม โอ ยู นะพาสปอร์ตนะใส่พวกบัตร M โอ้ใช้เงินหลายกว่าสิไปเมืองไทยได้ก็บ่แม่นง่ายๆ
แม่นแหละ
บ่แม่นว่า ระดับหมื่น
หมื่นเอาเงินมาใช้เป็นหมื่นเนาะล่ะ
บ่แม่น สองหมื่น บ่เดี๋ยวนี้ไปไทยได้
มันพู้นแหละเขาเจ้า
เฮ็ดพาสปอร์ตก็ หกพัน แหละ เจ็ดพัน แหละ
เฮ็ดพาสปอร์ตนี่แม่นมันง่าย
อืม อืม
ดับ สามสี่ เดือนเพื่อเพิ่นสิออกให้
บัตร เอ็ม โอ ยู ได้ หมื่นห้าพัน อีก
ไปหาในลาวเรานี่ล่ะ
ดับสองสาม หมื่นเพิ่นสิได้ไปเมืองไทยได้อีพอไปฮอด ก็คันนั้นเฮาก็ได้เป็นหนี้อ่า
ไปหาอยู่แถวสวรรค์นี่ใกล้ๆนี่แหละ
อ่า
เนาะเขาเจ้า
โดย
อ่าหาแถวสวอกสวรรค์นี่แหละเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปอดเอาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหลาย
ก็หาเฮออยู่แล้วว่า บ่เพิ่นก็พี่น้องเพิ่นหาอยู่แต่ยังบ่ได้เนาะ
อืม
โดย
มันก็
เอาละท่านผู้ชมเนาะ อยู่น้ำนองเพิ่นโดนเติบแล้วสิได้กลับแล้วบัดนี้สิได้เดินทางลงไปเมืองเซโปนต่อพุ่นละไปบ้านวังคูนพุ่นละเนาะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะหวังว่าน้องนายจะมีข่าวดีไวๆนี่เนาะ
โดย
อืมสงกรานต์แล้วนะ <laughs>
พอสิได้ พอสิได้เงินลินสงกรานต์บ่ เอาละท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเด้อส่วน อี พี นี้สบายดี
สบายดี
สบายดีได้น้อยก็ดีใจเด้เนาะ <laughs>